วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับคุณอรรถยุทธครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้น่าสนใจมากคุณอรรถยุทธท่านผู้ฟังครับมีความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทยจากสองมุมมองนะครับ ไม่ถึงขั้นว่าขัดแย้งกันแต่ว่าเป็นความเห็นที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่ามุมมองจาก ประเทศไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียกับมุมมองจากตะวันตกเนี่ยบางทีเรื่องเดียวกันเนี่ยมันมองแตกต่างกันค่อนข้างมากทีเดียว
ครับ
นะครับด้านหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ นายจอห์นเคอรีนะครับก็ได้ไปกล่าวสุนทรพจน์ ที่ East West Center นะครับซึ่งเป็นศูนย์การศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตะวันตกกับตะวันออกเนี่ย ประเด็นพาดพิงถึงประเทศไทยนะครับแต่จอห์นเคอรีก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ก็คือได้เคยแสดงจุดยืนชัดเจนแล้วว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจของคสช.ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นหัวหอกในการ
ครับ
ผลักดันให้มีการตัดความช่วยเหลือหรือลดความช่วยเหลือทางการทหาร แล้วก็คงจะใช้ ความเป็นมหาอำนาจละไปบีบให้ประเทศต่างๆในแถบนี้โดยเฉพาะออสเตรเลียเนี่ย ให้มีจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อประเทศไทยนะครับจนถึงขั้นเนี่ย งด ความสัมพันธ์การแลกเปลี่ยนการ เยี่ยมเยือนของ นายทหารระดับสูงทั้งหลายนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้จอห์นเคอรีก็พูดถึงสถานการณ์ในประเทศไทยอีกนะครับคือเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในในแถบนี้แหละ นายจอห์นเคอรีก็บอกว่าในขณะที่หลายประเทศในเอเชียและแปซิฟิกเนี่ยมีความก้าวหน้านะครับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ คือพูดง่ายๆมีจุดที่มันดูแลสว่างไสวพอที่จะให้กำลังใจได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย แต่ก็มีบางประเทศที่ตอนนี้มันถอยหลังในเรื่องของประชาธิปไตย จอห์นเคอรีก็พูดถึงประเทศไทยขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็ยังยืนยันว่าอเมริกาก็ยังรู้สึกผิดหวังกับการที่ประเทศไทยนะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เป็นไปตามหลักการประชาธิปไตย นะครับแล้วก็ยืนยันว่าเนี่ยประเทศไทยก็ยังเป็นเพื่อนนะและก็เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของสหรัฐ แต่ว่าอเมริกาไม่สามารถยอมรับได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทย นะครับโดยจอห์นเคอรีก็บอกว่าเนี่ย ถึงแม้ว่าหลายประเทศอาจจะมีจุดยืนมีความเห็นที่แตกต่างจากอเมริกา ในเรื่องของประชาธิปไตย แต่ว่าอเมริกานะครับก็เชื่อว่าจุดยืนของอเมริกาเนี่ยอาจจะสอดคล้องกับความเห็นและจุดยืนของประชาชนในประเทศเหล่านี้ อาจจะรัฐบาลอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ประชาชนอาจจะเห็นด้วยกับจุดยืนของอเมริกานะครับ
ครับ
แล้วก็เรียกร้องให้ ประเทศไทยเนี่ย มีการ ยกเลิกข้อจำกัดทางด้านการแสดงออกและกิจกรรมทางด้านการเมือง นะครับแล้วก็ให้กลับไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุดนะครับโดยผ่าน การเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยนะครับก็ไม่มีอะไรที่ที่ใหม่เพราะว่าจอห์นเคอรีก็เคยพูดอะไรที่ออกลักษณะนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดที่มันสะท้อนถึงจุดยืนของสหรัฐก็คือ การลดความช่วยเหลือทางการทหาร มูลค่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับต่อปี ซึ่งปกติอเมริกาก็จะให้ ประมาณนี้แหละครับโดยการก็มีการหยุดความช่วยเหลือทางด้านนี้นะครับ หยุดความร่วมมือด้านต่างๆยกเว้นโคบราโกนะครับซึ่งอเมริกาก็ยังไม่ได้ประกาศว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกนะครับแนวโน้มก็คือว่าจะเดินหน้าต่อไปเพราะว่า โคบราโกซึ่งเป็นการฝึกร่วมทางทหารประจำปีที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมิตรกันระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยก็ ดูเหมือนว่า คงต้องเป็นคำถามใหญ่ว่ายังจะเดินหน้าในถ้าเดินหน้ามันจะสเกลมันควรจะเป็นแค่ไหนยังไงใช่ไหมครับเพราะว่า อาจจะเป็นเรื่องที่ที่ เป็นประเด็นหน่อยนึงนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่า อเมริกาเองนะครับก็ยังไม่มีท่าทีที่เปลี่ยนแปลงจากเรื่องนี้ เคอรี่มาพูดเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนมากว่าเรื่องความสัมพันธ์ไทยกับอเมริกาก็คงจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไร มากกว่านี้อย่างน้อยก็ในอนาคตอันใกล้นะครับแต่อเมริกาก็คงเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดนะครับโรดแมพทั้งหลายที่คสช.กำลังพยายามจะเดินหน้าไปอยู่นะครับ ผมคิดว่าเรื่องของการตั้งคณะรัฐมนตรีหน้าตาของคนในครม.เนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นหนึ่งละที่สหรัฐก็คงจะจับตาดูอยู่เหมือนกับ หลายประเทศในสหภาพยุโรปนะครับเพื่อที่จะ หาจุดที่มันจะสามารถทำให้เขากลับไปทบทวน จุดยืนที่แข็งกร้าวต่อประเทศไทยได้คืออย่าลืมนะครับว่าจุดยืนทั้งหลายของประเทศตะวันตกเนี่ยบางทีมันไม่ใช่อยู่ในเรื่องของหลักการอย่างเดียว มันอยู่ผลประโยชน์ของเขาที่มีกับประเทศไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามันไม่ค้าขายไม่ไม่ใช่ขออภัยนะครับถ้าไม่มีความสัมพันธ์ระดับปกติเนี่ย แน่นอนการแลกเปลี่ยนอะไรหลายอย่างหรือการผลักดันอะไรหลายอย่างมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ อเมริกาและยุโรปอื่นๆเนี่ย ก็คงจะมองว่าถ้ารถแมพของคสช.เดินหน้าแล้วก็มันมีสัญญาณว่า กำลังปูทางกลับไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยจริงเนี่ยก็อาจจะมีการทบทวนในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นหน้าตาของครม.นี้ก็อย่าคิดอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะ
ครับ
อย่าคิดว่าคสช.บอกว่ามีอำนาจเด็ดขาดแล้วจะตั้งใครมาเป็นรัฐบาล มีทหารเต็มไปหมดแล้วโดยไม่แคร์เสียงต่างประเทศเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่นะครับเพราะว่า
ครับ
มันก็คงจะถูกประเมินด้วยว่าเอ๊ะมันถ้าครม.หน้าตาเป็นอย่างนี้มันน่าจะใช่สัญญาณที่ถูกต้องไหม
มีทหารเยอะเกินไปไหม
อ่าใช่ก็ก็คงจะเป็นข้อสังเกตละซึ่งผมก็เข้าใจดีว่าคสช.เองคงตระหนักว่าเนี่ยแหละนี่เป็นประเด็นที่ถูกจับตาดูอยู่นะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นความเห็นทางด้านตะวันตกนะครับของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าในประเทศไทยคุณอรรถยุทธเมื่อวานนี้
ครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีคุณอานันท์ปันยารชุนเนี่ยก็พูดเรื่องเดียวกัน
ครับ
แน่นอนคุณอานันท์ไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจการรัฐประหารแต่ว่าบางทีในเชิงรายละเอียดเนี่ยเนื่องจากคุณอานันท์เป็นคนไทยอยู่ในเมืองไทยแล้วก็
ครับ
ตัวคุณอานันท์เองที่ย้อนกลับไป
ครับ
ก็เคยต้องตกอยู่ในภาวะที่ผมก็เชื่อแน่ว่ากระกระอ่วนใจพอสมควร
ครับ
ตอนที่มีการยึดอำนาจใช่ไหมครับโดย
ใช่ครับ
ในในปี สองพัน
ห้าร้อยสามสิบสี่
สามสิบสี่ นะครับแล้วก็เนี่ยทางนายทหารชุดที่ยึดอำนาจเสร็จแล้วก็ แต่งตั้งคุณอานันท์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็ถือว่า
ครับ
เป็นเป็นภารกิจที่มันท้าทายมากละแล้วก็คุณอานันท์ก็อาจจะถูกคนบางกลุ่มมองว่าเนี่ยในช่วงนั้นตัดสินใจเพราะว่าเนี่ยมีอาจจะเห็นด้วยกับกับเรื่องของการยึดอำนาจหรือเปล่านะครับแต่เมื่อวานนี้คุณอานันท์ก็พูดชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับ
ครับ
กับกับการยึดอำนาจแต่ว่ามันก็มีประเด็นหลายประเด็นที่คุณอนันต์ตั้งข้อสังเกตไว้ที่น่าสนใจเหมือนกัน
คุณอนันต์บอกว่าคุณอนันต์ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่แต่ว่าเข้าใจแล้วก็เห็นใจว่าทำไมต้องทำ คุณอนันต์บอกว่า ประชาทางตะวันตกเนี่ยเขามองประชาธิปไตยในแง่ของการเลือกตั้งแต่คุณอนันต์ย้อนกลับมาถามว่าประเทศไทยเราเนี่ยเคยมีประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือเปล่า
อืมอืม
คำตอบของคุณอนันต์ตอบให้เลยว่าเราไม่เคยมีแต่เราหลอกตัวเองว่ามี
อ่า
แล้วบอกว่าการทำรัฐประหารเนี่ยเป็นการทำลายประชาธิปไตยซึ่งคุณอนันต์ก็เลยเข้าใจว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมดคุณอนันต์บอกว่าคุณอนันต์เห็นใจกับสิ่งความจำเป็น เขาบอกว่าทางตะวันตกเนี่ยสนใจเรื่องการเลือกตั้งแต่ไม่สนใจว่าการเลือกตั้งเนี่ย บริสุทธิ์ผุดผ่องหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าในการรัฐประหารเนี่ยสามารถทำได้ถ้าเพื่อเป็นการปกป้องประชาธิปไตย
อ่าอ่า
อันนี้คือมุมมองของคุณอนันต์ต่อการรัฐประหารแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณอนันต์เนี่ยเขาก็มองไปถึงการบริหารประเทศในอนาคตเหมือนกัน
ครับ
คุณอนันต์บอกว่าสิ่งที่ต้องระวังในอนาคตเนี่ยคือเรื่องการใช้รัฐธรรมนูญปกครองชั่วคราวคืออย่าเดินกลับย้อนกลับไปสู่ปัญหาเช่นการ รวบอำนาจการโกงกินอย่ากลับไปสู่ระบบเก่าคุณอนันต์ว่าถ้าเกิดการรัฐประหาร กลับไปเป็นแบบนี้เนี่ยปัญหาก็จะเกิดขึ้นไม่สิ้นสุดครับ
ใช่ครับ ผมคิดว่าก็เป็นเป็นข้อสังเกตเป็นความเห็นที่มันสะท้อน ความรู้สึกของคนไทยไม่น้อยนะครับความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจที่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เป็นไปตามหลักการประชาธิปไตยแต่ขณะเดียวกันก็เข้าใจว่ามันจำเป็น เนื่องจากบ้านเมืองขณะนั้นมันอยู่ในภาวะการเผชิญหน้าที่มันมีแนวโน้มของความรุนแรงเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คือสองสถานการณ์ที่คนไทยต้องผ่านมาในช่วงไม่กี่ปีเนี่ย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าใช่ไหมครับที่มีการยึดอำนาจ
ครับ ใช่ครับ
ของ ในผู้นำทหารซึ่งนำโดยพลเอกสนธิในขณะนั้นก็สถานการณ์ก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับมันก็มีแนวโน้มว่า
ครับ
ปฏิปักษ์ทางด้านการเมืองสองกลุ่มกำลังเผชิญหน้ากันก็มีแนวโน้มแนวโน้มจะจะมีการนองเลือด เช่นเดียวกันในครั้งนี้ผมคิดว่ามันก็สถานการณ์หรือเหตุผลหรือข้ออ้างก็ได้ถ้าจะเรียกว่าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ แล้วมันไม่ใช่เป็นการถกเถียงเฉพาะในเมืองไทยอย่างเดียวเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเที่ยวนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้ หลายประเทศในแถบนี้ เขาก็มองเข้ามาและพยายามเรียนรู้จากประเทศไทย และมันก็ทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องของ คำว่าประชาธิปไตยนะครับอย่างที่อย่างที่คุณอนันต์พูดเมื่อคืนเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ประเทศตะวันตกเนี่ยก็มีหลักการประชาธิปไตยในรายละเอียดเนี่ยซึ่งอาจจะแตกต่างจากมุมมองของหลายประเทศในแถบนี้นะ
ครับ
ประเทศตะวันตกก็มองว่าการเลือกตั้งนี่เป็นหัวใจเลยล่ะถ้าไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เป็นมันเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ฝ่ายหลายประเทศในแถบนี้ก็มองว่าแน่นอนการเลือกตั้งมันเป็นหัวใจของ ประชาธิปไตยไม่เถียงแต่ว่า มันมีรายละเอียดมีปัจจัยมากกว่านั้นที่มันจะสะท้อนการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับการมีกลไกการตรวจสอบนะครับ การมีระบบในการ ถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายบริหารของฝ่ายการเมืองเนี่ยซึ่งตรงเนี้ย หลายฝ่ายก็มองว่ามันน่าจะเป็นหัวใจที่มีความสำคัญไม่แพ้กระบวนการการเลือกตั้งนะครับผมว่า
ครับ
ก็นี่แหละเป็นเป็นผมว่าก็เป็นหัวข้อที่คงจะถกเถียงกันไปอีกนานเลยนะครับ
ใช่ครับโดยเฉพาะค่ายของถ้าเกิดตอนนี้เราแบ่งโลกเนี่ยเป็นสองค่ายก็จะเห็นว่าจะมีค่ายฝั่งตะวันตกค่ายหนึ่งที่ยังไงก็ตามเนี่ยจะปฏิเสธเรื่องการยึดอำนาจจะปฏิเสธเรื่องการเข้ามาขัดขวางกระบวนการเลือกตั้ง
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราดูทางฝ่ายเอเชียเนี่ยจะเห็นว่า
อืม
ยกตัวอย่างอย่างพี่ใหญ่อย่างจีนหรือว่าคนในอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยกลับมองอย่างเข้าใจประเทศไทยได้มากกว่าว่า
ครับ
เหตุใดถึงเกิดปัญหาเช่นนี้ขึ้นมาครับ
ครับผมคิดว่ามันมีสองสามคำที่เราจะได้ยิน นักการทูตตะวันตกและผู้นำในรัฐบาลของประเทศตะวันตกหลายประเทศเนี่ยพูดบ่อยมากเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมืองไทย ก็จะพูดถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เรื่องของสิทธิเสรีภาพของสื่อ และเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยซึ่ง สามสี่ คำเหล่านี้แหละมันจะถูกพูดบ่อยมากขึ้น และมันจะถูกนำมาเป็นข้อเรียกร้องเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงจริงๆที่มันจะนำประเทศไทยกลับไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าว่าบางครั้งบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยที่ สื่อหรือว่าคนไทยบางกลุ่มอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ไม่สำคัญมากนักอย่างเช่น ถ้าจำได้ว่าเมื่อสักเดือนที่แล้วใช่ไหมครับที่มี ผู้ชายคนหนึ่งที่แน่นอนคงไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการยึดอำนาจเนี่ย ไปนั่งอ่านหนังสือ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ถูก
เป็นนักศึกษาชายคนหนึ่ง
นักศึกษาคนหนึ่งนะครับแล้วโดนจับไปเนี่ย
ครับ
เราก็จะมองว่านี่ก็เป็นแค่หนึ่งในหลายๆคนที่ออกมาคัดค้านมาต่อต้าน
ครับ
แต่ภาพที่มันค่อนข้างจะมีความหมายในระดับนานาประเทศเนี่ยคือภาพตอนที่เขาโดนโดนเจ้าหน้าที่เนี่ยไปล็อกตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถูกลากแบบทะลุถูกังไปเนี่ย ภาพเนี่ยเมื่อมันถูกตีพิมพ์และมันถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันไม่น่าเชื่อนะอิทธิพลมันต่อนักการเมืองนักการทูตในตะวันตกนี่มันสูงมากเลย ผมได้คุยกับนักการทูตตะวันตกหลายคนก็บอกว่า มันก็ไม่ง่ายนะเขาพูดนะเขาพูดภาษาเขานะบอกว่าไม่ง่ายเหมือนกันในฐานะทูตเนี่ยที่จะรายงานกลับไปยังรัฐบาลของผมและบอกว่าทุกอย่างตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้ว
ครับ
แต่วันรุ่งขึ้นก็มีภาพแบบเนี้ยมันปรากฏในโซเชียลมีเดีย
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะว่าในประเทศตะวันตกในประเทศสแกนดิเนเวียทั้งหลายในสหภาพยุโรปเนี่ย มันจะมีองค์กรหรือกลุ่มคนที่เคลื่อนไหวทางด้านสิทธิมนุษยชนนี้ค่อนข้างที่จะ กว้างขวางมากเลยนะ
ครับ
อิทธิพลสูงมากและคนกลุ่มนี้เขามีอิทธิพลต่อนักการเมืองด้วย
ใช่
คือหมายความว่านักการเมืองคนไหนไม่แสดงท่าทีปกป้องเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ย ก็จะรณรงค์ไม่ให้มีการเลือกนักการเมืองคนนี้อยู่ในสภาเลยเพราะฉะนั้น ภาพเหล่านี้ผมก็เชื่อแน่ว่าทางทางฝ่ายที่เคลื่อนไหวในเมืองไทยก็คงรู้ดี <laughs> ว่าว่าถ้ามันปรากฏบ่อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยเป็นการสร้างแรงกดดันให้กับคสช.จากนอกประเทศเหมือนกัน
ครับ เอาจริงๆอย่างเคสเรื่องการเคลื่อนไหวเนี่ย ที่ต่างประเทศให้ความสนใจก็คือกรณีของคุณกฤษสุดาที่หลังจากที่คสช.ปล่อยตัวเธอออกไป
ใช่ครับอืม
แล้วเธอก็ออกไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ขอลี้ภัยแล้วก็บอกว่าช่วงที่เธอถูกควบคุมตัวอยู่เนี่ยเธอถูกทำร้ายร่างกายโดยแล้วก็ทรมานโดยทหารที่ควบคุมตัวเธอ
อ่าอ่า ครับ
นอกจากนี้อย่างเมื่อวานเนี่ยศาลก็มีคำสั่งพิพากษาให้จำคุกชาวจังหวัดเชียงรายคนหนึ่งจากกรณีจัดกิจกรรมชุมนุมต่อต้านคสช
ครับ
ตรงนี้เนี่ยคาดว่าคนที่ต่อต้านก็คงจะดูแล้วก็
อืม
พยายามทำให้ภาพเหล่านี้เห็นออกมามากขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ กรณีของคุณกฤษสุดานี่ก็ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่นะครับว่าข้อกล่าวหาของเธอนั้นมันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนเพราะทางคสช.ก็ยืนยันมาว่าไม่มี
ครับ
ไม่ไม่มีการ ทำทารุณกรรมหรือว่ามีการทำร้ายร่างกายตามที่กล่าวอ้างอยู่นะครับแต่ว่า
ครับ
มันก็เป็นประเด็นที่แรงพอที่จะทำให้มันถูกหยิบยกขึ้นมา จากโดยองค์กรทางด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับนักการทูตเนี่ยเพราะว่าประเด็นพวกนี้มันเวลามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจริงไม่จริงในอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ครับ
มันเป็นกระแสไง
เขาจับตาดู
ก็จับตาดูแล้วทำให้เวลามีข้อเรียกร้องออกมาหรือว่าเวลาพูดถึงประเทศไทยเนี่ยมันจะจะถูกหยิบขึ้นมาเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับซึ่งค่อนข้างจะสอดคล้องกับกับบทวิเคราะห์บทหนึ่งของคุณประชาบุรพาวิถีนะครับที่ลงในกรุงเทพธุรกิจในวันนี้เนี่ย
ครับ
ที่พูดถึงเรื่องความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่ชัดเจนมากนะครับว่าเป็นกลุ่มนปชเก่านะครับ
ครับ
ที่คุณวีระวีรการบอกว่ายังไม่ตายใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยการเคลื่อนไหวอาจจะไม่ค่อยมีมากนักนะครับเพราะว่าคงจะเจอข้อจำกัดของคสช.ละแต่ว่า คุณประชานี่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปติดตามอย่างใกล้ชิดหน่อย ในเวทีระหว่างประเทศ ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับทาง Facebook ทาง Twitter หรือทางโซเชียลมีเดียอื่นๆของอดีตแกนนำนปชทั้งหลายเนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวอยู่นะ
ครับ
นะครับและประเด็นที่คุณอรรถยุทธพูดถึงเมื่อสักครู่ที่ผมได้กล่าวถึงบ้างเนี่ยนะมันก็จะถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็น จริงๆก็เป้าหมายไม่มีอะไรมากก็คือต้องการที่จะทำให้ มันมีแรงกดดันจากนานาประเทศกลับเข้ามายังประเทศไทยนะครับ
ครับ
ถ้าจะเรียกว่าเป็นยุทธการโลกล้อมไทยนะครับ ก็คงจะไม่ผิดเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ทางทางแกนนำของนปชเนี่ยคิดว่ามันเป็น วิธีการที่อาจจะได้ผลมากที่สุดในช่วงนี้เคลื่อนในประเทศมันคงยากเพราะว่าอาจจะมีคนส่วนน้อยที่อาจจะเข้ามาร่วมด้วยแต่ว่าถ้า อยู่เมืองนอกเนี่ยมันอาจจะจำนวนคนไม่สำคัญไง
มันแต่มันมันหมายถึงชาติอื่นๆครับ
ใช่ไหมมันอยู่ที่กระแสมันอยู่ที่การตอบรับถ้า
ครับ
ฝ่ายล็อบบี้ของคุณทักษิณทำงานได้ดีก็อาจจะเคลื่อนไหวจนกระทั่งกลายเป็นประเด็นที่นักการเมืองในในสภาคองเกรสเอาไปหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ที่สำคัญก็คืออย่างที่เราทราบกันมันก็มีการตั้งองค์กรที่เรียกตัวเองว่าองค์การเสรีไทย เพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย นะครับองค์กรนี้ก็ยังยังยังโมโมโซซัวอยู่นะว่ามันจริงๆมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ ใช่
ดูจากตัวตนของคนที่ไปร่วมด้วยก็ชัดเจนว่าเป็นกลุ่มไหนเป้าหมายคืออะไร ผมคิดว่าเป้าหมายจริงๆเฉพาะหน้าคือการสร้างแรงกดดันนั่นแหละก็คือทำให้มันอย่างน้อย ทำให้ทางทางโลกตะวันตกอ้างได้ว่าเห็นไหมมันมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องการยึดอำนาจก็รวมตัวกันอยู่เคลื่อนไหวนอกประเทศอยู่ไม่สามารถเคลื่อนในประเทศไทยได้อย่าลืมประเด็นนี้สำคัญมากนะคือ
ใช่ ครับ
คนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะมีกิจกรรมทางการเมืองหรือแสดงความคิดเห็นได้ในประเทศไทยไงถึงต้องหนีมาตั้งเนี่ยองค์กรนอกประเทศนะครับ
ครับ ใช่ ก็เขาก็เลยเท่าที่ดูเนี่ยกลุ่มที่เคลื่อนไหวเนี่ยพยายามติดต่อไปกับทางสหประชาชาติหลายครั้งมีการกล่าวอ้างอย่างคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณเนี่ย
ครับ
ก็กล่าวอ้างได้ว่าได้พบกับตัวแทนกรรมการสิทธิ์จากสหประชาชาติมา
อ่าใช่
หรือแม้แต่คุณจรัญดิษฐาอภิชัยซึ่งอยู่ที่ต่างประเทศเหมือนกันก็บอกว่าได้เข้าให้ข้อมูลกับสหประชาชาติหลายครั้ง
อืม ครับ
แล้วก็กำลังพยายามพาคุณกฤษดาเนี่ยไปคุยกับสหประชาชาติ จริงไม่จริงเราไม่รู้ว่าได้เข้าไปคุยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆประเด็นได้ถูกจุดขึ้นมาแล้วว่าเขามีความพยายามติดต่อกับนานาชาติเพื่อสร้างกระแสในระดับโลกขึ้นมาครับ
ค่ะ อืม ครับผมคิดว่าสิ่งที่เขาอยากจะเห็นเฉพาะหน้าก็คือแรงกดดันจากนานาประเทศแหละ ก็คือต้องการให้เห็นว่าเนี่ยนานาประเทศยังไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ต้องทำอะไรโดยเร็วเพื่อที่จะนำประเทศไทยกลับไปสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะครับ เอาละครับเรามาดูเรื่องที่คงจะเป็นประเด็นสำคัญจากนี้ไปจนถึงปลายปีหน้าล่ะ ก็คือเรื่องการปฏิรูปประเทศนะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามฝันหรือเป็นไปตามวิสัยทัศน์ ของคสช.นะมันก็เราก็จะเห็นการปฏิรูปเกิดขึ้น สิบเอ็ด ด้านนะครับ ซึ่งถ้ามองในแง่ของหลักการเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่ควรจะทำล่ะนะครับการปฏิรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง
ครับ
สังคมสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมการปกครองท้องถิ่นสื่อสารมวลชนทั้งหลายเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในส่วนเหล่านี้แหละ ที่มันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเมืองทางด้านสังคมมาตลอดไงความเหลื่อมล้ำ การไม่มีระบบหรือระเบียบในการที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้อำนาจการเมืองเนี่ยมันอยู่เหนือทุกอย่าง แต่แน่นอนมันก็ต้องมีคำถามเหมือนกันหลังจากที่เห็นหน้าเห็นตาของ กลุ่ม กรรมการสรรหาใช่ไหมครับที่มีชื่อเป็นทางการว่าคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปชเนี่ย
ครับ
หน้าตาที่ดูแล้วเนี่ยมันก็ก็คงเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคสชเนี่ยก็คงต้องการที่จะเข้ามากำกับ
ใช่
กระบวนการนี้เหมือนกับที่พยายามกำกับ
ครับ
การทำงานของสนชนะครับ มาสภาปฏิรูปแห่งชาติถ้าดูจากคนที่เป็นประธานของแต่ละแต่ละคณะกรรมการสรรหาแล้วนี่ก็คงตอบได้ง่ายเลยนะครับว่า ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้อง เป็นอย่างน้อยเป็นกลุ่มคนที่คสชสรรหามาแล้วและเชื่อมั่นว่าสื่อสารกันรู้เรื่องมีจุดยืนมีแนวความคิดที่คล้ายๆกัน
ครับ บอกว่าเป็นประธานยังไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่เรียกประธาน แต่ว่า ลำดับที่หนึ่งของรายชื่อทุกกลุ่มที่ออกมาเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคสช บางคนเป็นคสชเอง
อ่าอ่า
บางคนเป็นที่ปรึกษาคสชครับ
อ่าก็คือคนเหล่านี้ก็พูดได้ว่าถ้าเรามองในแง่ทางปฏิบัตินะ ก็เหมือนตัวแทนของคสชล่ะ
ครับ
ที่มาอยู่ในกลุ่มต่างๆถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะถือว่าคนเหล่านี้เป็นตัวแทนคสชที่จะมาฟังความเห็น เพื่อจะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็จริงถ้ามองอีกด้านหนึ่งของคนที่ต้องการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ก็มองว่าอ่านี่เข้ามาโอ้โหกำกับกันตั้งแต่ตัวบุคคลเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
หลายคนมองว่าคสชเขาจำเป็นต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าจำนวนคนที่มาสมัครสปชเนี่ยอาจจะมีเป็นจำนวนมาก เขาคาดการณ์กันว่ามีถึงประมาณ สามพัน คน กับ สิบเอ็ด กลุ่ม ถ้าเกิดเราหารกันด้วยเลขง่ายๆ ก็อยู่ที่กลุ่มละประมาณ สามร้อย คน ซึ่งเขาต้องสกรีนให้เหลือกลุ่มละ ห้าสิบ คน ดังนั้นเนี่ยคสชอาจจะต้องการความมั่นใจในการสกรีนลำดับแรกเพื่อให้คสชที่จะพิจารณาสุดท้ายเนี่ยง่ายดายยิ่งขึ้นครับ
ครับกลุ่มที่เกี่ยวกับการปฏิรูปสื่อเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราพูดถึงแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวอย่างที่สะท้อนเห็นภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในกลุ่มอื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
คำถามแรกเลยก็แน่นอนก็ต้องมีคนถามว่าหนึ่ง ไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามนะครับเอ๊ะควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับมันหรือเปล่า <laughs> นะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับในหลักในหลักการก่อนว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันเป็น กลไกของคสชนะครับปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
เหมือนกับสนชนะครับเพราะฉะนั้นก็มีข้อถกเถียงกันอยู่นะครับผมคุยกับนักการเมืองหลายคนก็บอกเฮ้ยอย่าไปยุ่งมันเลยมันเป็นฝ่ายก็ทำกันเองเถอะนี่เป็นนักการเมืองอย่าไปยุ่งดีกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
หรือแม้แต่สื่อมวลชนหลายกลุ่มก็บอกว่านี่เป็นเรื่องของคสชนะครับซึ่งแน่นอน การมาได้ซึ่งการได้มาซึ่งอำนาจตั้งแต่ต้นเนี่ยก็อาจจะถูกตั้งคำถามเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรก็ไปมีส่วนร่วมด้วย แต่ก็มีสื่อมวลชนบางส่วนที่มองว่า แน่นอนถ้ามันเป็นสนชหรือเป็นคณะรัฐมนตรีเนี่ย มันเป็นนกลไกทางนิติบัญญัติทางบริหารที่ชัดเจนมากว่าอยู่ภายใต้การกำกับของคสชโดยตรงใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเครื่องมือบริหารเครื่องมือนิติบัญญัติของคสชก็ไม่ควรมีส่วนร่วมด้วย แต่พอไปเป็นสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมครับแล้วมันเป็นการกำหนดอนาคตของทุกๆมิติของสังคม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะปล่อยให้คสชหรือใครก็ตามเนี่ยไปผูกขาดการปฏิรูปเนี่ยมันก็อันตรายมากเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นสื่อมวลชนเป็นส่วนของสังคมเป็นส่วนของการปกครองท้องถิ่นเป็นส่วนของสิ่งแวดล้อมหรือพลังงานอะไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องเข้าไปมีส่วนในการที่จะเข้าไปให้เกิดความมั่นใจว่าเสียงของประชาชนเนี่ยต้องได้รับฟังด้วยนะ
ครับ
ผมว่านี้ผมมั่นผมมั่นใจว่าทุกกลุ่มเนี่ยจะมีข้อถกเถียงแบบนี้อยู่การจะควรจะเข้าร่วมไม่เข้าร่วมยังไงนะครับ
ใช่ ใช่เพราะมันมีหลายคนถ้าอย่างกรณีของสื่อด้วยกันเนี่ยก็จะมีคนที่ตั้งคำถามว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการปฏิรูปครั้งนี้เนี่ยมันจะสำเร็จจริงหรือเปล่าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคสช.เขาน่าจะมีรูปแบบที่เขาอยากได้ไว้ในหัวอยู่แล้ว ภาพสะท้อนที่ออกมาคือภาพสะท้อนจากตัวกรรมการสรรหาที่หลายคนตั้งคำถามไปถึงกรรมการสรรหาว่าเหมาะสมหรือเปล่าหรือกรรมการสรรหามีวาระที่ต้องการอะไรให้ตามคสช.
อืม
รวมไปถึงรูปแบบของพิมพ์เขียวรัฐธรรมนูญเช่นว่าข้อปฏิบัติต่างๆที่ควรจะบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็ถูกบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีส่วนร่วมได้จริงหรือเปล่า แล้วคนสุดท้ายที่จะเป็นคนเคาะเลือกก็คือตัวคสช.อยู่ดี
ใช่ครับอืม
ดังนั้นองค์กรต่างๆเนี่ยที่จะเข้าไปร่วมเขาก็เลยระแวงแล้วก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยสุดท้ายจะกลายเป็นเครื่องมือหรือว่าไม่สามารถทำอะไรได้เท่าที่อยากทำจริงหรือเปล่าครับ
ครับ ผมเข้าใจว่าในส่วนขององค์กรสื่อเนี่ยมันก็มีข้อถกเถียงกันพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับ
อันดับแรกคือในแง่หลักการก่อนว่าควรจะเข้าไปร่วมหรือไม่ควรจะเข้าไปร่วม ข้อที่สองก็คือตัวบุคคลที่จะเข้าไปเนี่ย คือตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยองค์กร ที่เป็นนิติบุคคลนะครับที่ไม่หวังผลกำไรใช่ไหมครับ
ครับ
ต่างก็มีสิทธิ์ในการที่จะเสนอตัวแทนเข้าไปองค์กรละสองคน
ครับ
ใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วทางทางคณะกรรมการสรรหาก็จะเลือก ให้เหลือ ตัวแทนแต่ละกลุ่มสิบเอ็ดกลุ่มเนี่ยกลุ่มละห้าคน
ครับ ห้าสิบคนครับ
ห้าสิบคนโทษครับก็ทั้งหมดก็ห้าสิบคนใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้ในส่วนขององค์กรสื่อเนี่ยถ้าที่คุณอธิทราบล่าสุดเนี่ยเขาจุดยืนเขาเป็นยังไงตอนนี้
จุดยืนขององค์กรสื่อก็จะส่งผู้บริหารขององค์กรสื่อเข้าไปในฐานะตัวแทน
ครับ
อย่างกรณีของสมาคมนักข่าวแน่นอนละตอนนี้ได้หนึ่งคนแล้วก็คือคุณประดิษฐ์เรืองดิษฐ์
ที่เป็นมติของกรรมการ
ของกรรมการบริหารสมาคมนักข่าว
ครับ
ก็ส่งคุณประดิษฐ์ไปในฐานะตัวแทนแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนที่ยังต้องมาคุยกันว่า ตกลงจะส่งใครไปในฐานะตัวแทนส่วนมูลนิธิสถาบันพัฒนาสื่อก็ยังคุยกันไม่จบว่าจะตกลงเป็นใครกันแน่ครับ
ครับ ผมว่าก็เป็นประเด็นที่สื่อคงถกเถียงกันเยอะพอสมควรคล้ายๆกับตอนตั้ง สภานิติบัญญัติแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใช่ไหมครับซึ่งก็มีข้อถกเถียงว่าสื่อควรจะเข้าไปหรือไม่เข้าไปยังไงคนที่เข้าไปแล้วควรจะมีตำแหน่งต่อในองค์กรสื่อหรือเปล่าหรือควรจะมีการแยกกันเด็ดขาดเลยระหว่างบทบาทในสภานิติบัญญัติกับบทบาทของสื่อนะครับผมว่าเนี่ยจากนี้ไปอีกหลายสัปดาห์ก็คงจะมีประเด็นพวกนี้แหละไม่ใช่สื่ออย่างเดียวนะครับในกลุ่มต่างๆก็คงจะมีข้อถกเถียงกันแหละครับ
ครับ
เอาละครับเวลาเช้าวันนี้หมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ